สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่อง YouTube ช่างต้อม Roger รับประกอบจัดแต่งจัดทรงชาลีนะครับ ตามงบตามแบบนะครับพิกัดร้านอยู่อมตะนครชลบุรีนะครับ ในส่วนของคลิปนี้เดี๋ยวเราจะมารีวิว ชาลีคันนี้นะครับงาน จัดส่งไปหาดใหญ่สงขลานะครับ ก็คือ ก่อนอื่นนะครับ ลูกค้ามีรถนะครับ ส่งมาทำ นะฮะ ส่งมาที่ร้านก็ได้ติดตามมาทางช่องทางแพลตฟอร์มทาง TikTok หรือ YouTube นะครับ แล้วก็ทางเพจ นะฮะก็เลยส่งรถเข้ามาทำ นะครับ ตามแบบก็คือรถลูกค้านะครับ สภาพดูไม่ได้เลยนะครับ สนิมแบบ ก็คือจอดตากน้ำตากฝนนะครับ สนิมกินแบบเละเลยฮะ เดี๋ยวก็ติดตามดูทางเพจนะครับ จะมีภาพ before after นะครับ ก่อนทำหลังทำนะครับ ในส่วนของคันนี้ก็เป็นงานจัดทรงไฟล่างแม่บ้านนะครับเนาะก็คือจัดทรง ย่นนะครับ แต่ไม่ได้เชิงย่นแบบจ๋าๆย่นแบบกลางๆ ระยะเครื่องพื้นสูงพอประมาณพอขับได้ครับ ก็เซ็ตทรงสวยๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดงานของคันนี้นะครับ ขอคลิปนี้เดี๋ยวขอไปแบบเรียลไทม์เลยนะครับ ไม่มีตัดต่อ นะครับเนาะ ในส่วนของชุดหน้านะครับ เป็นชุดหน้าดิสนะครับเนาะจากเดิมมาเป็นดำครับ เราแปลงเป็นดิสให้เรียบร้อย นะฮะก็ บังโคลนหน้าแท้นะครับ ในส่วนของอันนี้ก็คือตัดชุดหน้าตัดโหลดนะครับ ก็ของลูกค้าเป็นไฟเหลี่ยมครับ เราแปลงมาเป็นไฟกลมให้ แล้วก็มีตะกร้าใส่ให้นะครับเนาะ ก็ไล่มาส่วนหัวกันก่อน ในส่วนฝั่งนี้ก็ใส่ปันใหม่ให้เรียบร้อยนะครับเนาะ ก็จะเห็นได้ว่ามี ทับทิมนะครับ เป็นงาน CNC ลาย G Craft นะครับ ก็แต่งเข้าไปให้ลูกค้า ลูกค้าสั่งพิเศษเข้าไปเลยนะครับ ส่วนมือเบรกนะครับ เป็นงานอิตาลี นะครับ นะ ประกับสวิตช์คันนี้ก็คือสตาร์ทมือนะครับ ไมล์ตอนนี้เริ่มจากศูนย์นะครับ ตอน run เครื่องครั้งแรกก็ขับทดสอบไป100กิโลก็พอประมาณแล้วครับ ก็ไม่เจอปัญหาอะไรนะครับเนาะ พร้อมจะส่งให้กับลูกค้านะครับเนาะนี่มาเลย ก็ไล่มาที่บังลม บังลมเป็นงานแท้นะครับ แท้ไม่ใช่มือหนึ่งเบิกศูนย์นะครับ เป็นแท้มือสองบิวนะฮะ ก็คือมือหนึ่งเบิกศูนย์ถ้าใครรู้จริงก็ราคาสูงมากนะครับเนาะต้องเบิกจากญี่ปุ่นมา แต่นี้เราเก็บมือสองแตกบ้างผุบ้างครับมาบิวเอาทำเอานะครับเนาะ ก็ตามสภาพก็ใส่ให้ลูกค้าไปตามที่เสนอลูกค้าลูกค้าอยากใส่ นะครับบังลมแท้ เห็นได้ว่ามัน กว้างและสันมันเป็นสันเป็นเหลี่ยม สวยมากครับ นี่ฮะ นะครับดูฝั่งนี้ก็ใส่ทับทิมให้เรียบร้อย นะครับชุดกุญแจ เบิกใหม่หมดนะฮะชุดไม้เบิกใหม่หมดก็คือง่ายๆเบิกใหม่หมดทุกชิ้นก็คือของลูกค้าใช้ได้มีแค่โครงอาร์ม ถังก็ใช้ไม่ได้ โครงอาร์ม แค่นี้แหละครับแล้วก็กันตกท้าย ยังพอไปวัดไปวาได้นะฮะพอบิ้วได้ เพราะว่ามันเป็นงานแท้ครับเรามาดูงานเครื่องต่อเลยนะครับเนาะ งานเครื่องเป็นตัวไลฟาน110สตาร์ทมือนะครับ ของลูกค้าเป็นเครื่องเดิมครับกดไม่ลงแล้วครับตายไปแล้วครับสนิมกิน หักหมดแล้วฮะแกนต่างๆนะฮะเราเห็นได้ว่ามี บังสเตอร์ เรียบร้อยลายชาลีไทยแลนด์นะครับ อันนี้ก็แต่งเพิ่มเข้ามานะฮะ ก็จะโยกนิดหนึ่งนะฮะเนาะ ก็คือจับเองถ่ายเองครับก็คือมีสติกเกอร์คาดดำในส่วนของคันนี้ก็จะเป็นโทนแบบสีทึบนะครับ โทนดำ เรียวๆกันไปเลยไม่มีตัดต่อ ครอบคาบูสูงครับปิดสนิทหมดทุกจุดแล้วก็เครื่อง ไลฟานทำสี powder coat super chrome หยอดตัวหนังสือแดง นะครับ นี่ก็ CNC เหมือนกันนะครับปิดกลางโครง G ครับ ก็งาน CNC ลูกค้าสั่งเป็น G ครับหมดลาย G ครับ มาดูในส่วนของเบาะนะครับ DKK ทรงกระดาน แล้วก็คันนี้ก็ เราก็ทำเป็น เสียสรรพสามิตให้เรียบร้อยนะครับในส่วนของคันนี้ลูกค้า ก็คืออยากได้ให้มันแบบว่าสบายใจหน่อยผมก็ ดำเนินการให้นะครับเสียสรรพสามิตให้เรียบร้อยนะครับเนาะก็คือท่านใดสนใจ สอบถามละเอียดได้นะครับ แต่งรถเป็นหมื่นก็ ทำมาได้ครับก็แค่เสียหลักหมื่นมันก็ไม่เป็นไรครับ นะฮะส่วนท่อนะครับเป็นท่อปลายตัดก็คือสั่งตีขึ้นมาเลย ลายเกอร์เกอร์แปะเพจนะครับสนใจก็ทักเข้ามาสั่งซื้อได้ ส่วนโช้คเป็นตัวแท่ง CNC นะครับปรับ ความนุ่มแข็งของสปริงได้ครับตรงนี้ ปรับนุ่มแข็งสปริงได้อันนี้ปรับขึ้นไป ก็แข็งอยู่เผื่อลูกค้าน้ำหนักเยอะมันจะไม่ค่อยยุบ ก็ในส่วนของยางครับลืมแจ้งเลยเราใช้ยางมิชลิน S1 นะครับก็เส้นหนึ่งก็เอาเรื่องอยู่นะครับสวยแพง แต่ได้สวย นะเนาะ ชุดหลังเป็นดิสนะครับเอ้ยชุดหลังเป็นเบรกดัมโทษทีครับ ชุดหลังเป็นเบรกดัม นะเนาะ ป้ายทะเบียนลูกค้าสั่งเลข2ไฟท้ายขาวนะครับก็คือกันตกงานชุบของแท้ ดูใต้ถังกัน ติ๊กเกอร์ญี่ปุ่นคำเตือน ใต้ถังไม่รู้แปลว่าอะไร แต่ติดให้เหมือนครับ ก็มีประมาณนี้คร่าวๆเลยนะครับ ถ้าสนใจอยากจะทำทรงนี้ ก็ทักเข้ามาโทรมาคุยก็ได้ถ้าด่วนครับ โทรมาคุยรายละเอียดงานได้นะครับ เพราะว่าถ้าพิมพ์คุยกันไม่รู้เรื่องละ ต้องโทรคุยอย่างเดียว แล้วก็ดูรูปภาพประกอบจะได้ประเมิน มีรถมาทำหรือไม่มีรถมาทำก็จะได้ประเมินราคาทำได้นะครับ คันนี้ ส่งไปสงขลาหาดใหญ่ นะฮะเนาะเดี๋ยววันนี้รถขนส่งเข้ามารับ ทางเรามีบริการรถขนส่งนะครับ รับส่งถึงหน้าบ้านเลยนะฮะเนาะ หายห่วงเรื่องพวกนี้ โอเคครับในส่วนของคลิปนี้เดี๋ยวผมขอจบรายละเอียดในการรีวิวรถคันนี้นะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับเนาะเป็นกำลังใจให้ ของทางเราด้วยนะครับกดติดตามทางเพจ Facebook หรือทาง TikTok หรือ YouTube ได้นะครับเนาะก็เข้าไปดูได้ครับมีหลายแบบหลายทรงนะครับเนาะ โอเคครับในส่วนของคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ